นานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งชอบใจลูกสาวชาวนาผู้ยากไร้ผู้หนึ่ง เขาเชิญชาวนากับลูกสาวไปที่สวนในคฤหาสน์ของเขา เป็นสวนกรวดกว้างใหญ่ที่มีแต่กรวดสีขาวกับสีดำ เศรษฐีจึงบอกชาวนาว่า ท่านเป็นหนี้สินข้าจำนวนหนึ่ง แต่หากท่านยกลูกสาวให้ข้า ข้าจะยกหนี้สินทั้งหมดให้ ซึ่งชาวนาไม่ตกลง เศรษฐีจึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้นเรามาพนันกันดีไหม ข้าจะหยิบกรวดสองก้อนขึ้นมาจากสวนกรวด ใส่ในถุงผ้านี้ กรวดก้อนหนึ่งเป็นสีดำ ส่วนกรวดอีกก้อนเป็นสีขาว ให้ลูกสาวของท่านหยิบก้อนกรวดจากถุงนี้ หากนางหยิบได้ก้อนสีขาว ข้าจะยกหนี้สินให้ท่าน และนางไม่ต้องแต่งงานกับข้า แต่หากนางหยิบได้กรวดก้อนสีดำ นางต้องแต่งงานกับข้า และแน่นอนว่าข้าจะยกหนี้สินให้ท่านด้วย ชาวนาจึงตอบตกลง เศรษฐีหยิบกรวดสองก้อนใส่ในถุงผ้า หญิงสาวเหลือบไปเห็นว่ากรวดทั้งสองก้อนนั้นเป็นสีดำทั้งคู่ หญิงสาวเริ่มคิด เธอจะทำอย่างไร หากเธอไม่เปิดโปงความจริง ก็ต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกง หากเธอเปิดโปงความจริง เศรษฐีย่อมเสียหน้า และยกเลิกเกมนี้ แต่บิดาของเธอก็ยังคงเป็นหนี้เศรษฐีต่อไปอีกนาน ลูกสาวชาวนาเอื้อมมือลงไปในถุงผ้า แล้วหยิบก้อนกรวดขึ้นมาหนึ่งก้อน แล้วเธอปล่อยกรวดในมือร่วงลงสู่พื้น ซึ่งกลมกลืนไปในสีขาวและสีดำของก้อนกรวดในสวน เธอมองหน้าเศรษฐีแล้วยิ้มอย่างอ่อนหวาน ก่อนจะเอ่ยว่า ขออภัยที่ข้าทำพลาดเผลอปล่อยก้อนหินลงสู่พื้น แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อท่านเศรษฐีใส่กรวดสีขาวกับสีดำอย่างละหนึ่งก้อนลงไปในถุงนี้ ดังนั้น เมื่อเราเปิดถุงออกดูสีก้อนกรวดที่เหลือ ก็ย่อมรู้ทันทีว่ากรวดที่ข้าหยิบไปเมื่อสักครู่เป็นสีอะไร เมื่อเศรษฐีจับก้อนกรวดขึ้นมาปรากฏว่าที่ก้นถุงเป็นกรวดสีดำ หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ พร้อมพูดขึ้นว่า ดังนั้นก้อนกรวดที่ข้าทำหล่นย่อมเป็นสีขาวแน่ๆค่ะท่าน หญิงสาวกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ชาวนาจึงพ้นจากสภาพลูกหนี้ และลูกสาวก็ไม่ต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกงคนนั้น และสองพ่อลูกก็เดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุข
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งปิ๊งๆ เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ